มื้อเย็นวันนี้อร่อยเด็ดอีกแล้วค่ะทุกคน แอนจะชวนมาทำเมนูแกงคั่วปลาดุกใส่ใบยอกันค่ะ แอนก็ได้ใบยอเด็ดสดๆมาจากบ้านพี่สาวค่ะ เลือกยอดอ่อนๆเขียวๆแบบนี้เลย ส่วนที่เห็นอันนี้ก็คือลูกยอนะคะ ก็เอาไปทำส้มตำได้ค่ะ ได้ใบยอแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปไปในครัวกันเลย วันนี้แอนก็จะแกงกับน้ำแกงเผ็ดยี่ห้อหรอยเหมือนเดิมค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน นำปลาดุกมาล้างด้วยเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชู ขัดถูเมือกออกให้สะอาดเลยค่ะ จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ทำปลาดุกเสร็จแล้วก็มาเด็ดใบยอกันค่ะ ใบยอนอกจากจะนิยมมาทำแกงคั่วแล้วนะคะ เอาไปรองห่อหมกก็อร่อยมากๆค่ะ ล้างใบยอสะอาดดีแล้วก็มาหั่นใบยอกันเลยดีกว่าค่ะ แอนจะหั่นใบยอให้เป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ ใบยอเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีประโยชน์มากๆ แถมเอามาทำกับข้าวก็อร่อยค่ะ วัตถุดิบของแอนวันนี้ก็พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะทุกคน ใส่กะทิแล้วก็ตามด้วยน้ำแกงเผ็ดยี่ห้อหรอยลงไปค่ะ ไม่ต้องตำให้เสียเวลาแถมอร่อยเหมือนตำเองเลยค่ะ น้ำแกงเผ็ดใต้แท้ๆแบบเข้มข้นเข้มข้นเลยค่ะ ใช้น้ำแกงเผ็ด 1 ส่วนต่อน้ำเปล่า 3 ส่วนแอนก็ใช้ขวดที่เขาให้มาตวงน้ำเปล่าลงไปเลย กลิ่นน้ำพริกแกงคือหอมมากๆค่ะ ปิดฝารอเดือด เดือดแล้วก็ตามด้วยปลาดุกลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องคนปลานะคะ ปิดฝารอจนกว่าปลาจะสุกค่ะ ขอเปิดฝาดูหน่อยค่ะ ปลาดุกของเราก็สุกแล้ว กลิ่นน้ำพริกแกงหอมแบบสุดๆไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยใบยอลงไปเลย ใบยอจะทำให้แกงคั่วของเราหอมยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แอนก็ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยค่ะทำไปก็กลืนน้ำลายไปค่ะ น่ากินมากๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหัวกะทิกับใบมะกรูดลงไป เมนูเย็นวันนี้ของแอนก็เสร็จแล้วค่ะ กับเมนูแกงคั่วปลาดุกใส่ใบยอ และที่สำคัญแกงหม้อนี้แทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ เพราะได้น้ำแกงเผ็ดยี่ห้อหรอย เขาก็ยังมีน้ำแกงส้มใต้ น้ำแกงไตปลา ใครที่สนใจสั่งซื้อก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ